เช้าวันฝนตกนะคะ เมื่อคืนฝนตกหนักมาก เช้ามาอากาศดีมากเลย ออกมารับอากาศดีๆเช้าๆนะคะ เรากำลังจะไปตลาดกันนะคะ บรรยากาศรอบข้างก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ โอ้เปียกกันทั้งถนนเลย อันนี้คือเมืองศรีสะเกษนะคะ ระหว่างทางไปตลาดค่ะ เจอไฟแดงนะคะ ไม่ติดแต่ไฟเขียวก็ขับรถต่อไป ตากล้องของเราก็คือน้องต้นกล้านั่นเองนะคะ น้องนั่งหน้ารถแล้วน้องก็ถือมือถือไปด้วยใกล้จะถึงตลาดแล้วค่ะ เช้านี้นะคะ คุณแม่จะพาน้องไปกินปาท่องโก๋จิ้มสตรอเบอรี่ค่ะ ถึงแล้วหาที่จอดรถกันดีกว่า นี่นะคะด้านใน มีกับข้าว มีน้ำพริกผักต้ม มีผักต้ม มีของชำก็คือเหมือนตลาดทั่วๆไปอะค่ะ แต่ว่าร้านปาท่องโก๋ของเรานะคะ จะอยู่ด้านขวามือค่ะ ทางนี้ค่ะแช่แดงนี่ค่ะ เจ้าประจำของบ้านเรานั่นเองนะคะ นี่มีไส้กรอกพันปาท่องโก๋ด้วยอร่อยมาก signature ของทางร้านเลย เสียดายมากเลย ไปเช้านี้ซาลาเปาเหลือชิ้นเดียวนะคะ เห็นไหม